การอ่านสะกดคำพื้นฐานระดับชั้น ป.1 ทออะบอทับ ทออาทา ทออางอทาง ทออานอทาน ทออานอทานไม้เอกท่าน ทออำทำ ทออำทำ มอไอไม ทำไม ทออำทำ ลอเอเล ทำเล ทออิงอทิ้งไม้โททิ้ง ทออีที ทออีทีไม้เอกที่ ทออีที วออีวี ทีวี ทออุกอทุก ทออุทุ รอเอียนอเรียน ทุเรียน ทอเอเท ทอเอาเทาไม้เอกเท่า ทอเอาเทาไม้โทเท้า ทอเอียงอเทียงไม้เอกเที่ยง ทอเอียนอเทียน ทอเอียวอเทียวไม้เอกเที่ยว